วันนี้ก็จะมาทำตะกร้อให้ดูนะครับผม ซื้อมาจากตะกร้านะครับอันนี้ก็ลูกตะกร้อนะครับ ร้อยลูกแปดสิบบาทครับ รีเวสครับ ขนาดห้าทับสองครับ สั่งมาจากตะกร้าเหมือนกัน อันนี้ก็ ห่วงครับ นะครับห่วงสั่ง ซื้อมาครับ จากตะกร้าแล้วก็ อันนี้ก็ ลวดเป็นครับสั่งมาจากตะกร้า ศูนย์จุด ห้าห้า นะครับ อุปกรณ์ก็มีไม้บรรทัด คีม คีมตัด ตะปูครับแค่นี้ครับ นี่เราก็มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มทำแล้วครับผม ครับวัดลวดตัดนะครับผม ครับ เจ็ดเซนครับ เราจะได้เจ็ดเซน ตัดเลยครับ ขีดตัดตัดเลยครับ เอาตะปูมาครับ วาง แล้วเราก็นิ้วกดลงไป เอาห่วงมาใส่นะครับ ห่วงใส่ครับ นะครับ ตะปูวาง เอาขีมมาจับ บีบมันเข้าหน่อยก่อนนะครับ นี่เราก็ บิดเลยครับ เพื่อจะให้ห่วงมันกลม บิดไปเลย ขีมแล้วก็จับไว้เอามือหมุนนี่ครับที่ตะปูนี่ครับ ไม่ต้องหมุนมากครับเดี๋ยวขาด ครับเป็นห่วงกลม มันไม่กลมเราก็มาดัดหน่อย ให้มันดูกลม ก็เอาหัว ดีเวสนะครับ สองอัน ใส่ไปครับ ตัวแรกใส่อย่างนี้ครับ ตัวสองใส่แบบนี้ครับ แล้วก็ตะปูมาทำเหมือนอันแรกนะครับเนี่ยดัด ปึ๊บ คีมครับ จับ หมุนเลยครับ หมุนที่ตะปูเลยครับ เราจะเอากี่รอบก็ได้ครับ แล้วก็ตัดตัดแต่งห่วงให้มันหน่อย มันดูสวยงาม มันเบี้ยวแล้วก็เนี่ยครีมมันบีบๆนะครับ มันก็ได้ได้กลมนะครับ นี่เราก็เอาตะกร้อมาครับนะครับ จับตรงนี้ครับ แย่ไปในร่องเลยนะครับ โยกครับ วนวนวนไปปุ๊บมันก็จะโผล่นี่ครับดันให้มันจม ข้างนี้มันจะเข้ายากหน่อย แล้ว เอามาจับเอาคีมมาจับที่หัวรีเวสนะครับแล้วกดสปริงลงครับ แล้วก็หมุนโยกหน่อยครับโยกโยก หมุนไปเลยครับเนี่ยหมุนเข้าไปตามเกลียวครับ นี่เราก็ดึงปุ๊บ โผล่เลยครับ เราก็จะได้ตะกร้อแล้วครับ สวยงามเห็นไหมครับ เหมือนที่เขาทำขายเลยครับผม นี่ครับลูกมันจะออกมาเท่ากันแล้วครับที่ทำมาแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายครับแค่นี้เราต้องทำไว้ใช้เองถ้าเราซื้อเขาก็ลูกละแปดบาทสิบบาทนะครับนี่เราทำเองตกลูกแล้วไม่ถึงสามบาทนะครับ ถ้าชอบสวัสดีครับผมถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม